จมูกน้องนาง
แสงสุรีรุ่งโรจน์
ไอ้น้องไม่ได้แล้วไม่เดียวสาวใดว่าสวยสวยก็ยังไม่ถึงครึ่งเสี้ยวใส่เสื้อดอกลายสีเขียว สวยนักเที่ยวที่พึงถึงใจเห็นดอกอกตึงเต็งตึงถึงใจจริงๆของแรงแรงเติมทุกสิ่งหรือว่าของจริงสามใบ เสื้อลายตัวนี้ขอสวยดีให้น้องซื้อให้ ขอจับดูหน่อยได้ไหมที่มือหรือไม่เสื้อลายคนดีจัดขอจับแต่เสื้อยังไม่ให้จับครับ
ยังยังยังเก็บเสื้อผ้าด้วย
ตอนนี้อยากจะบอกว่า
เก็บเสื้อผ้าด้วย
โอ้โห
ไม่เก็บเก็บทำไมเขาอยู่นี่
นี่ของจริงเลยนะครับ แสงสุรีรุ่งโรจน์
นี่คือคุณแสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับ เมื่อย้อนไปประมาณทักสี่สิบปีที่แล้ว
สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับชื่อเสียงโด่งดังมาก
มี คนนี้เป็นที่ผมแบบชื่นชอบมาก
เราหนีเคยหนีโรงเรียนไปดูคอนเสิร์ตเขาที่วัฒนานคร
อืม
ใช่
เคยหนีโรงเรียน
แทง ไม่แถวเอ่อวัดอินทร์เอ้ยวัดวัดหลวงอรัญ
ที่โรงหนัง วัดหลวงอนันต์ด้วย แล้วก็วัฒนานครไปปิดวิกโรงหนัง
ตอนนี้แย่แล้วไปไหนไม่ได้เลย
หรอแล้วทำอะไรไหนเจ้าบ้านทำอะไรไหนพาผมไปดูหน่อยดิ
อืม ไหน
บ้าน
พี่บินพาเข้าไปดูหน่อยนะครับ ในบ้านของแสงสุรีรุ่งโรจน์โอ้โหดูครับ
มันพยายาม
นี่นักร้องดังนะเนี่ย โอ้โห ดูดิ
มาดูรูปเก่าๆของคุณพี่ครับ
ใครจะไปคิดนะครับ
มาดูเก่าๆ
นักร้องดังนะครับแสงสุรีรุ่งโรจน์
นี่นักร้องดังนะดูดิ
นี่ครับแสงสุรีรุ่งโรจน์อันนี้ตาอะไรนะ
แสงสุรีรุ่งโรจน์
ก็ผมเองแหละครับ
อ๋อป้าหมอนะ
ตอนมีอายุแล้วครับ
แสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับ
แสงสุรีไม่มีรถขี่
โน่นโน่นรูปหล่อเขาอยู่โน่นแสงสุรีรุ่งโรจน์
แต่แสงสุรี รุ่งโรจน์ไม่มีรถขี
แต่ตันตันตัน
่ คนจน อย่างเรายังมองเอาหัวได้ดี แต่งงานน้องพี่
ผมอยากฟัง
คนดีอยากให้พี่ไป
ตาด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 า
ผมอยากฟังเสียงเขาร้อง
สาวหน่อย สาวนิดสาวจิตสาวจอย
ตาดาดาตา ตาตา
รู้ชีวิตเขามาบอก
ตาดาดา
กับพี่
ตา
ว่าคนดีทำให้พี่ไป
ดา ตาดาดาตาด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 าตา
พี่ไปไม่ได้แก้วตา
ตาดาตาตา
พี่คนชาวนาไม่กล้าสู้หน้ากับเราผู้ดีคนจนอย่างพี่
ตาดา ตาตา อย่างพี่มันไม่มีน้ำยา
คนจนอย่างพี่มันไม่มีน้ำยา
แต่ละตัดตัด
ไม่น่าเชื่อนะครับ
ครับ
สมัยก่อนนี่โอ้โห
โอ้โห
ดังมาก เราร้องได้กันหมดเกือบทุกเพลง
ดูเด็นี่คือบ้านของพี่เขาแล้วเนี่ย
นี่คือที่นอนของพี่แสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับ
แสงสุรีรุ่งโรจน์ดู
เนี่ย
ขอจับแต่
เขาบอก
โดนงดงานหมดนะครับ
เขาบอกเขาบอกว่าแสงสุรีรุ่งโรจน์ปั๊บเพลงนี้ขึ้นมาเลยครับไม่มี
ไปร้องไปเยอะไม่ได้ ไม่มีรายได้สักบาทเดียว
ครับ
รถขี่เนี่ย ตอนนี้ไม่มีบ้านจะอยู่อ่ะ
ใช่
โอ้โห
สุดยอดนะครับ
เสือลายดีกว่า
นี่ศิลปิน
เสื้อ
เดี๋ยวพี่
โห
ลายผมยังได้ยิน
เอาสักประโยคร้องเพลงอะไรที่พี่ร้องได้ร้องให้ผมฟังร้องที่สุดอ่ะ
เสื้อลายครับเสื้อลาย
นี่ครับ
เพลงอะไร
อืม
อ่าเดี๋ยวฟังนะเงียบๆฟังฟัง
ฟังฟังเงียบเอาฟังต้นฉบับ
ผมก็จะร้องเพลง สายัน ตะวันร้อนร้อนอ่อนแสง ขอบฟ้าสีแดงค่ำลงยังมีแสงจันทร์ก็แฟนผมจากไปครับ
อื
แตก
ม
แต่คนดีทำไมไม่คิดกลับบ้าน หรือว่าเขามันแจ่มจันทร์ไปกินเสียแล้ว
เก็บกระเป๋า
โอ้โห
เก็บกระเป๋าเลย เก็บกระเป๋าเลย เก็บกระเป๋า
สุดยอดเสียง
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
ตะระรับทับ
ลามาบ้านเก่า
ดินแดนที่เราเกิด
ดินแดนเรา เกิดมาผู้ทนไม่พอ ขอไปตายหลาบนาตายทิ้งอย่างนกกา
ก็ไปตาย
ช่างมันเถิดนาชาตินี้
ช่างมันเถิดนาชาติ
อ่าโอเค ก็ถือว่าเราเจอเอ่อบุคคลในวงการบันเทิงนะครับ ก็คือเอ่อเรียกว่า
พี่แสงสุรีรุ่งโรจน์
อาจารย์แสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับ เมื่อก่อนนี้มีลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะ เราก็ติดตามผลงานของพี่เขาเพลงมันดังนี่ประมาณเป็นสี่สิบห้าสิบเพลงนะเพลงดังๆนะ
สมัยก่อนเขานี่นะประกาศพบกับ
ที่เรา
เทพบุตรเสียงดี แสงสุรีรุ่งโรจน์นี
ใช่
่
อ่านะครับโอเค
ครับจำได้ยังจำได้ฮะ
จำได้ครับ
ในฐานะผมก็ถือว่าเป็นคนในวงการเหมือนกันนะครับ ก็อยากให้
พิเศษแน่นอนครับ
อ่าพี่เสรี
บอกได้เลยว่าอันนี้
พี่คนสุรีครับ
พี่แสงสุรีรุ่งโรจน์
อันนี้ต้องพิเศษแน่นอนครับ
ทีนี้ก็อยู่บ้านนี้
ครับผม
นะ
เอ่อมีมีมีความชีวิตที่ดีกว่านี้นะครับ
ก็ครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นะครับ ก็เอาเก็บตรงนี้ไว้
เนี่ยสองเดือนมาแล้วไม่มีเงินเข้าสักบาทเลย
โอเค นี่ผมมอบให้พี่
ไอ้ตาข้างนี้ก็มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
นั่งเหรอ
ครับ มันเป็นต้อ
ผมมอบให้
ยังไม่ได้บอก
พิเศษแน่นอนครับ
พี่แสงพี่แสงสุรีรุ่งโรจน์หนึ่งหมื่นบาทนะครับผม
หนึ่งหมื่นบาทเอ้ยอนุโมทนานะครับ ขอให้พี่
ครับผมนะโชคดีนะพี่นะ
ครับขอให้มันคนเย็นครับ
พี่เดี๋ยวไปรับข้าวสารอาหารแห้งไหมพี่จะไปรับข้าวสารอาหารแห้งไหม
อยู่ที่ไหนครับ
เนี่ยที่ลานจอดรถเนี่ยครับ
ที่ที่ปากทางเนี่ยพี่ปากทางเนี่ยนะ
ขอบใช่ครับใช่ครับ
อันนี้แม็ก
ของร่วมกตัญญูนะครับ
ครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับ
เอาไปสองชุดเลย
เอาสองชุดเอาสองชุดมา
มือนึงที่เก็บไว้ดีๆนะเก็บไว้ดีนะ
โอเคครับ
โอ้โหหลายเดือนเลยเนี่ย
ครับ
หุงข้าวกินหลวงมาแจกก็มีครับ
อ่านั่นนะโอ้ยหมื่นหนึ่งจะได้เป็นปีอ่ะ
ครับนอน
ใช่ครับ
เดี๋ยวว่างไปร้องเพลงให้ผมฟังหน่อยนะ
ครับก็มันเกิดเขาผมไปอะ
นะโอเคครับ
ขายกันวันที่
ครับ
ดีใจวัน
วันเกิดเราที่
อ๋อใช่
พี่ยังแต่งชุดไอ้นี่อยู่เลย
เอามาแซวเอามาซ้อน
อ่าครับ
ขอบคุณมากครับ
สู้ๆนะพี่นะ ขอบคุณอนุโมทนากับพี่ทั้งสองด้วยนะครับ ออกไปที่รถร่วมกตัญญูนะครับ มีรถร่วมกตัญญูรออยู่ปากทางนี่เลยครับ
ตรงตรงนี้ครับ
พี่นะ
ครับ
ขอให้แข็งแรงนะพี่นะ ขอให้แข็งแรงนะครับ ขอให้แข็งแรงนะครับ ดูนี่ครับม่านแสงสุรีรุ่งโรจน์
โกนโกน
โอ้